ทีนี้มาดูเส้นหัวใจนะครับเส้นหัวใจตัวนี้ถากลองดูเผินๆมันก็คือเป็นเส้นหัวใจที่เป็นลักษณะเป็นกรอบเป็นลูกโซ่ติดกันมานะครับ มันย่อมจะมีทั้งข้อดีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะครับ คนที่มีเส้นลักษณะเป็นกรอบแบบนี้นะครับ ถ้าอยู่ในลักษณะของมือที่ดูลักษณะมือไม่สวยเนี่ย มันจะเป็นความรักที่ล้มเหลวผิดหวังแล้วผิดหวังอีกอยู่อย่างนั้นแหละเพราะการที่มันมีลักษณะเป็นกรอบเป็นลูกโซ่เนี่ยนะครับ มันซ่อนความหวาดกลัว นะหวาดกลัวกลัวความอกหักกลัวความผิดหวังกลัวการหย่าร้างแต่ก็อยากมีคู่ ฉันกลัวแต่ฉันก็อยากมีเหมือนกัน มันเลยเป็นลักษณะลังเลในการที่จะเลือกคู่หากนะย้ำหากลักษณะที่มันเป็นเกาะเป็นลูกโซ่นี้ อยู่ในลักษณะมือทรงมือที่สวยที่ดูดี จะเป็นคนที่หาคู่ได้ยากได้ช้านะครับเพราะ อย่างที่บอกว่ามันซ่อนความหวาดกลัวไว้ ในลักษณะเป็นลูกโซ่นี่กลัวความมีความสัมพันธ์แล้วมันจะผิดหวังนะ อันนี้ดูอย่างมือตัวอย่างนี้นะครับ นี่ถือว่าอยู่ในลักษณะมือที่ ลักษณะสวยอยู่ลักษณะทรงมือ คือมีความสมบูรณ์ทั้งฝ่ามือเนื้อเนินต่างๆเนี่ยสมมติว่า balance กันดี แต่ลักษณะเส้นหัวใจเนี่ยมันจะเป็นลูกโซ่ติดกันแบบนี้ทั้งมือซ้ายและมือขวานะครับ เนี่ย ก็จะเป็นคนที่ หาคู่ได้ช้าแหละนะ เพราะหัวใจแบบนี้มันเต็มด้วยความหวาดกลัวหวาดระแวงนั่นเองนะครับ ใครที่มีเส้น หัวใจเป็นลูกโซ่แบบนี้นะ หากอยู่ในลักษณะของทรงมือแบบนี้นะครับเส้นหนาๆเส้นใหญ่ๆดูแล้วมันไม่สวยนะเนินต่างๆก็ไม่ค่อย balance กันดีนะครับ ไอ้อย่างนี้เนี่ยถ้าเป็นลักษณะเส้นที่มีหัวใจเป็นลูกโซ่นะจะผิดหวังด้านความรักบ่อยๆซ้ำๆนะครับ รักกี่สิบครั้งมันก็พังเท่านั้นแหละนะครับแต่ถ้าอยู่ในลักษณะทรงมือที่ดีนะ หากอยู่ในลักษณะทรงมือที่ดูกลมกลืนกันอย่างนี้นะก็คือโอกาสได้คู่นะก็จะได้คู่ที่ดีอยู่นะ จะได้คู่ที่ดีอยู่แต่มันมีข้อแม้แหละอย่าไปดิ้นรนอย่าไปแสวงหา ถึงเวลามันจะมาเอง คู่จะต้องเป็นคนที่ค่อนข้างจะอายุมากมีตำหนิมาแล้วอย่าล้างมาแล้วอย่างนี้นะครับลักษณะของคู่ คนที่มีเส้นหัวใจเป็นลักษณะเป็นเกาะถ้าแต่งงานช้าแล้วจะดีหากอยู่ในลักษณะทรงมือที่สวยนะครับแต่งงานช้าแล้วจึงจะดีจะได้มีคู่คนเดียว ไม่ต้องยุ่งวุ่นวายมาก แต่มันก็มีเงื่อนไขของขึ้นคนที่จะมาเป็นคู่อีกกันแหละ เป็นชาวต่างชาติก็ได้ หมายมาแล้วแต่งงานมาแล้วแบบนี้นะครับ ไม่ใช่คนอายุน้อยนะไม่ใช่คนอายุน้อยอายุอ่อนนะครับ ทีนี้มาดูเส้นหัวใจเส้นมือนี้นะมือตัวอย่างเนี่ยนะ มันซ่อนอะไรไว้หลายอย่างมากในเส้นเดียวนะครับเดี๋ยวจะขีดให้ดูเห็นชัดๆนะ ดูเส้นหัวใจเส้นที่ขีดตัวอย่างให้ดูเส้นสีฟ้าแทนแนวเส้นหัวใจ มันจะมีค่อนข้างจะหลายหลายข้อหมายที่ซ่อนอยู่นะครับ เนี่ยอย่างแนวที่มันลากมาเนี่ยโค้งหักลงเนี่ยเป็นทั้งรักโง่ซื่อ แล้วดีภายหลังเนี่ยเป็นทั้งรักโง่ซื่อแล้วดีภายหลังที่ซ่อนอยู่นะครับคือ แล้วก็มันก็จริงๆจะมีเส้นที่มันโผล่ขึ้นมาอย่างนี้อีกเนี่ยไอ้อย่างนี้เนี่ย ไอ้จุดที่มันโผล่เชิดขึ้นมาเนี่ย มันดีตัวนี้จุดดีนะ จุดเสียมันเลยกลายเป็นว่าแตกเป็นง่ามแต่เป็นง่ามหนึ่งง่ามสองง่าม สองง่ามตัวนี้จุดนี้เป็นทั้งดีทั้งเสียอีกเหมือนกันทุ่มเทตัวนี้เป็นลักษณะของความทุ่มเทจริงจังมากลงในช่องหมดเปลืองเนี่ย รักทุ่มเทเป็นคนที่แสดงออกทางสีหน้าและอารมณ์ชัดเจนนะรักไม่ชอบเกลียดไม่เกลียดยังไงเนี่ย เก็บไม่อยู่เก็บอารมณ์ตัวนี้ไม่อยู่นะครับ เนี่ย มันเลยซ่อนดีซ่อนเสียนะตัวนี้มันเชิดขึ้น ทุ่มเทมากจริงจังนะครับไอ้ตัวนี้ก็ทุ่มเทแล้ว ถูกหลอกไหมโอกาสถูกหลอกสูง โดยเฉพาะครั้งแรกความรักเพราะมีคำว่าโง่ซื่อ แล้วดีภายหลังดีภายหลังตรงไหนก็ตรงที่มีเส้นสีส้มตัดขึ้นมา เนี่ยตรงเส้นสีส้มจะมาตัดขึ้นมา มาค้ำขึ้นมาอีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับ เรียกว่าหัวใจแบบนี้ จะเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองนั่นแหละ จุดนี้ก็ดันมาลากลงในช่องหมดเปลืองอีกเห็นไหมเนี่ยตัวนี้มันเลยแต่เป็นง่ามเนี่ยความทุกข์ในความรักย่อมจะเกิดขึ้นกับเจ้าตัว 1-2 ครั้งถึง2 คนได้นั่นเองนะครับ แต่ได้ดีในภายหลังก็คงจะได้คู่ที่ดีก็มาช้าหน่อยนั่นแหละนะ ความรักของคนที่มีเส้นหัวใจแบบนี้จะหวังผลในความรักครั้งแรกเลยคืออย่าไปทุ่มเทอย่าไปคาดหวังมาก จะได้ดีก็คือหลัง36 37ไปนู่นแหละนะครับหรือไม่ก็40ไปเลยเนี่ยใครที่มีลักษณะเส้นหัวใจแบบนี้มันจะต้องเสียหายก่อน เพราะว่าเสียหายไปตามไหนมันตามอารมณ์ตัวเองทุ่มเทมากมันหักลงข้างล่างเนี่ยตามอารมณ์ของตัวเอง ความรักมันเกิดขึ้นกับตามอารมณ์ เมื่อผิดหวังเยอะๆมากๆเหตุผลมันจึงจะมาทีหลัง และอีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดแนวของเส้นลีลาของเส้น มันจะมีความยกขึ้นแล้วก็แอ่นลงโค้งขึ้นแอ่นลงนะครับ อย่างนี้เรียกว่ามันซ่อน สองอย่างหนึ่งถ้าเป็นอารมณ์ภายในเจ้าตัวจิตใจสภาพอารมณ์ไม่แน่นอน มันจะไปติดไปตายเพราะคำหวานคำชม เนี่ยไอ้ลักษณะความโค้งโค้งแอ่นลงมันคือความไม่แน่นอนทางสภาวะอารมณ์จิตใจนั่นเอง นะความรักวิถีชีวิตมันย่อมจะมีความไม่แน่นอนด้วยเช่นกัน ฉะนั้น ใจดวงนี้เส้นใจดวงนี้ ด้านชีวิตคู่ความรักย่อมจะหนีคำว่าอกหักผิดหวังหนีคำว่าหย่าร้างไปไม่พ้นเหตุเกิดเพราะ มันทำอะไรไปไหนเนี่ยมันลงในช่องหมดเปลือง ทุกอย่างมันหักลงเกินไปมันยาว คือทุ่มเทเกินไปเชื่อ มากจนเกินไปจึงต้องผิดหวังก่อนโง่ซื่อก่อนแล้วมาดีภายหลัง ก็คือจุดนี้นะครับประมาณว่าคนที่หนึ่งคนที่สองยังต้องมองมนคนที่สามคนที่สี่ ต้องมองดีๆจึงจะเจอนั่นเองนะครับ นี่คือแนวลักษณะของเส้นหัวใจที่มีทั้งความรักโง่ซื่อแล้วดีภายหลังและมีทั้งความทุ่มเทที่ซ่อนอยู่ในเส้นหัวใจเดียวกัน หลากหลายอารมณ์ มันเลยเกิดหลายเรื่องราวของความรักแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นเส้นหัวใจอีกแบบหนึ่งนะครับที่จะนำเสนอก็คือแนวเส้นหัวใจหนีรักสองครั้งนะครับตามเส้นที่ขีดให้ดูสีฟ้าที่มันหักฉีกลงเนี่ยมันกระทบกระเทือน ถึงสภาวะอารมณ์จิตใจและสมองของตัวเอง หนึ่งครั้งครั้งที่สองก็คือจุดนี้นะครับ และข้างล่างมันยังมีเส้นรักซ้อนเข้ามาอีกเนี่ย ลักษณะเส้นแบบนี้ จึงหนีไม่พ้นด้านความอกหักผิดหวังอย่างน้อยๆก็คือสองครั้งนั่นเองนะครับอันนี้ดูไว้นานตั้งแต่ปี59นู่นแหละเก็บสถิติจากเจ้าของมือนะครับ ครั้งนี้ถึงจะสมหวังเนี่ยจุดที่มันลากขึ้นมาข้างบนเนี่ยข้างบนเนี่ย จุดนี้ขึ้นมาจึงจะเป็นในลักษณะความรักจะสมหวังแต่มาช้าหน่อยนั่นเองนะครับ นี้ในที่นี้ก็คือรู้ว่าเขามีคู่มีแฟนรักก็เลยปฏิเสธนั่นแหละ จึงใช้คำว่าหนีรักสองครั้งสองคนนั่นเองนะครับ
หัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
และนี่ก็คือเส้นหัวใจที่ คู่แท้หนูอยู่ไหนนะครับคู่แท้หนูอยู่ไหน มันสังเกตดูนะเส้นหัวใจมันจะเป็นเกาะแล้วก็แตกซ้อนๆกันยาวตลอดทั้งแนวเส้น ทั้งมือซ้ายมือขวาเหมือนกันเดะเลยนะครับ ฉะนั้นคนนี้เจอมาแบบไหนเส้นแบบนี้ แรกๆก็ไม่รู้หรอกว่าเขามีเจ้าของเพราะมันมีลักษณะเส้นเป็นเกาะซ้อนๆไงรักซ้อนมันเลยเข้ามามันจึงวุ่นวายไอ้ตัวก่อนมันคือความยุ่งวุ่นวาย แนวทางวิถีชีวิตคู่มันจึงวุ่นวายตามไปด้วย แล้วปลายเส้นจะมาแตกเป็นง่ามเป็นแฉกอีกเป็นฝั่งนี้นะ สองข้างมือซ้ายขวามีเส้นแนวเดียวกัน ไปรักไปชอบใครเข้ามาเนี่ย สุดท้ายมารู้ภายหลัง ว่าคนที่ตัวเองชอบอยู่นะเขามีคู่มาแล้ว แต่ไอ้ผู้ชายนะโกหกว่าไม่มี ถูกเรียกร้องสิทธิ์ในภายหลัง นะถูกเรียกร้องสิทธิ์ในภายหลังเนี่ยมันเลยเป็นลักษณะถามกับตัวเองว่าคู่แท้หนูอยู่ไหนกันแน่เนี่ยทำไมเจอกี่ทีรักกี่ครั้งมันก็พังมันเจอแต่คนที่มีคู่มีเจ้าของแท้ ประมาณนี้นะครับพอเป็นคนโสดคนหนุ่มมาจีบมันก็ดันเจ้าชู้อีกเนี่ยมันก็รับไม่ได้ไงเนี่ยเส้นแบบนี้นะ ไม่รู้ว่าทุกวันนี้เจอหรือยัง หาเจอหรือยังก็ไม่รู้นะ แนวเส้นของหัวใจคู่แท้หนูอยู่ไหนนั่นเองนะครับ ก็มีประมาณนี้เรื่องราวของความรักที่ปรากฏอยู่บนเส้นใจนั่นเองนะครับ ก็มีประมาณนี้สำหรับเรื่องราวของความรักนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไป กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ มันถึงจะเด้งเตือนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ